ความทรหดอดทน ตอน จงชื่นชมยินดีในความทุกข์ยาก ในพระธรรมโรมฉบับอมตะธรรมร่วมสมัย บทที่ 5 ข้อที่ 2 และ 3 กล่าวว่า โดยทางพระองค์ เราจึงได้เข้าในร่มพระคุณที่เรายืนอยู่นี้ด้วยความเชื่อ และเราจึงชื่นชมยินดีในความหวัง ที่จะได้มีส่วนในพระเกียรติสิริของพระเจ้า ไม่เพียงเท่านั้น แต่เรายังชื่นชมยินดีในความทุกข์ยากของเราด้วย เพราะเรารู้ว่า ความทุกข์ยากนั้นก่อให้เกิดความบากบั่น หลายคนอาจสงสัยว่า เราจะชื่นชมยินดีในสถานการณ์แบบนั้นได้อย่างไร หากเราเข้าใจในเนื้อความของพระธรรมโรมตอนนี้ เราจะเต็มใจชื่นชมยินดีกับความทุกข์ยากอย่างไม่สงสัยใดๆเลย พระธรรมโรมบทที่ 5 ในข้อที่ 4 และ 5 ยังได้กล่าวเพิ่มเติมถึงผลของความบากบั่นที่เราจะได้รับไว้ว่า ความบากบั่นทำให้เรามีอุปนิสัยที่พิสูจน์แล้วว่าใช้การได้ และอุปนิสัยเช่นนั้นทำให้มีความหวัง และความหวังไม่ทำให้เราผิดหวัง เพราะพระเจ้าทรงเทความรักของพระองค์เข้ามาในจิตใจของเรา โดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ ผู้ซึ่งพระเจ้าได้ประทานแก่เรา จากพระธรรมโรม เราจะเห็นว่า ความทุกข์ยากก่อให้เกิดอุปนิสัยแห่งความบากบั่น หรือความทรหดอดทนนั่นเอง ความทรหดอดทนที่ได้รับการพิสูจน์แล้วทำให้เราเป็นคนที่ใช้การได้สำหรับองค์พระผู้เป็นเจ้า การเป็นคนใช้การได้ก่อให้เกิดความหวัง หรือการคงไว้ซึ่งทัศนคติที่ดีแม้ต้องเผชิญกับความทุกข์ยาก และความหวังทำให้ความรักของพระเจ้าหลั่งเข้าสู่จิตใจของเรา ดังนั้นความทรหดอดทน จึงเป็นลักษณะชีวิตที่สำคัญที่คริสเตียนทุกคนจำเป็นต้องมี การพัฒนาลักษณะชีวิตให้มีความทรหดอดทน เปรียบเสมือนการปั้นภาชนะด้วยดินเหนียว เมื่อปั้นแล้วก็ต้องนำไปหลอมไฟ เพื่อให้ภาชนะดินที่นิ่มนั้น กลายเป็นภาชนะที่มีความแข็งแรง ไม่มีรอยร้าว หรือรอยรั่ว ภาชนะที่แข็งแรงไม่มีรอยรั่ว เป็นภาชนะที่สามารถบรรจุอะไรก็ได้ แม้แต่ของเหลว เช่นเดียวกัน เมื่อเรามีความทรหดอดทน ความทรหดอดทนจะปั้นเราให้กลายเป็นภาชนะที่แข็งแรง มั่นคง และพร้อมที่จะบรรจุความรักและพระพรมากมายจากพระเจ้า ดังนั้น การมีความทรหดอดทนหรือความบากบั่น จึงเป็นคุณสมบัติสำคัญที่รับรองเราว่า อุปนิสัยของเรา ได้รับการพิสูจน์แล้วว่า เราเป็นคนใช้การได้ และอุปนิสัยเช่นนี้ ทำให้เรามีความหวัง และความหวังจะไม่ทำให้เราผิดหวัง อาจารย์เปาโลได้เขียนจดหมายไว้ใน1เปโตรบทที่4ข้อที่12และ13ว่า เพื่อนที่รัก อย่าแปลกใจกับการทดลองอันเจ็บปวดที่ท่านเผชิญอยู่ ราวกับว่า สิ่งแปลกประหลาดได้เกิดขึ้นกับท่าน แต่จงชื่นชมยินดีที่ได้ร่วมในความทุกข์ยากของพระคริสต์ เพื่อท่านจะได้ชื่นชมยินดีเป็นล้นพ้น เมื่อพระเกียรติสิริของพระองค์ปรากฏ ไม่ว่าเวลานี้ พี่น้องจะเจอสถานการณ์ยากลำบากเพียงใด เราขอหนุนใจว่า จงทรหดอดทนจนถึงที่สุด ขอพระเจ้าทรงเสริมกำลังทุกท่านค่ะ บทความจาก จดหมายคำสอนเรื่อง ทรหดอดทนภายใต้การทดลอง ของพันธกิจเดเร็ก ปริ้นซ์ พี่น้องสามารถเรียนรู้การสร้างลักษณะชีวิต ให้มีความทรหดอดทน ได้จากจดหมายคำสอนฉบับนี้ ดังข้อมูลที่แสดงอยู่นี้ ขอพระเจ้าทรงอวยพรทุกท่านค่ะ